อ่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะผ่านแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคานะคะวันนี้ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดเหมือนเดิมนะคะมาไหว้องค์ปู่องค์ย่ากันนะคะเราจะต้อง ออกมาทำบุญกันสักนิดนึงเนาะ
อ่า
ออกมาทำบุญ
ออกมาทำบุญมาไหว้ปู่ไหว้ย่ากันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเข้าสู่ปีใหม่ไทยแล้วนะคะเออหลุดพ้นจากการม้วนจอยสาดน้ำโดนจับนมมาแล้วเราก็จะต้องมาหาปู่หาย่าบ้างนะคะเพื่อที่จะมาขอพรให้เริ่มปีใหม่ไทยแล้วปังมีคนเข้ามาดูบ้างหรือยังคะตอนนี้นะคะหรือคนหลับ
หลังสงกรานต์
พัดเอ่อยังไงคะนอนตากแอร์อยู่ห้องกัน นะคะเออหลายๆคนก็ยังแบบไม่อยากออกมาทำบุญเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคืออากาศมันร้อนนะคะ เดี๋ยวไอติมจะเป็นตัวแทนทุกคนนะคะที่จะพาทุกคนมาไหว้องค์ปู่องค์ย่ากันนะคะพร้อมกับคุณคอปเตอร์นะคะอุ้ยใส่เสื้อกันหนาวมาเนาะ
อ่า
อืม
สีน้ำงงน้ำเงินเนาะ
โอ้ยก็เดือนธันวาเนาะก็หนาว
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะคะคุณสายเฮนค่ะองค์นี้เนี่ยคือต้องคือต้องบอกแบบนี้ว่า
คิดมุกไวมาก
ตั้งแต่ทุกๆครั้งที่มาเนี่ยนะคะองค์องค์องค์พญานาคองค์เนี้ยจะเป็นองค์ที่ให้โชคบ่อยมากๆนะคะเกี่ยวเนื่องกับพวก
เออสวย
ตัวเลขมงคลต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะรัฐบาลไทย
ใช่
นะคะเราก็จะมาจุดกันที่นี่นะคะหวยกระแสเขาก็มาที่นี่นะ เออ
คุณอาร์ตคุณอะไรก็มา
คุณองค์คุณอาร์ตนะคะลอตเตอรี่พาเขาก็มามาติดตามกันที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าใครที่แวะเวียนเข้ามามีโอกาสมาทำบุญกันที่นี่นะคะตอนนี้คนดูเท่าไหร่หรอ
หกสิบห้าคน
หกสิบห้าคนนะฮะเนี่ยเห็นไหมมัน
เออ
อืม
มันมันไม่ค่อยเปิดการมองเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
เออหรือว่าเราใช้แบบ Facebook อีก Facebook หนึ่งหรือเปล่า คนดูหกสิบห้าคนใช่ไหม
อืม ฝากกดแชร์ไปหน่อย
ฝากกดแชร์ใช่ใช่
ฝากกดแชร์ให้หน่อยคุณผู้ชมค่ะนะฮะถ้าใครคิดถึงกันใครติดตามกันอยู่หกสิบห้าคนนะฮะอย่า
อืม
ประวัติศาสตร์
เอออย่าบอกว่าจะต้องมานั่งคุยยืนคุยอยู่คนเดียวมันไม่ได้นะคะทุก
เออ
เออหนึ่งร้อยสี่คนแล้วค่ะตอน
คนค่ะ เออ
โอเค
นี้โอเค
อุ้ยน่ารักมากเลยหนึ่งร้อยสี่คนแสดงว่า Facebook ทำงานช้านิดนึง
อ่า
วันหยุดพนักงานนะฮะการเปิดการมองเห็นก็อาจจะช้านิดนึง
เออ พอเล่นสงกรานต์ยังไม่กลับเขาอยู่ไหนพัทยากัน
เออ
หรือว่าไปงานไหลพัทยากันคะเออ
แอดลอน
หรือว่าไปงานไหลพัทพัทยากันหรือว่าไปหาแบบเออติดตามแบบอ่าไลฟ์สดงานไหลกันอยู่หรือเปล่าไปเล่นสาดนงสาดน้ำกันอยู่หรือเปล่านะคะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะนี่ต้องบอกก่อนนะว่าองค์เนี้ยให้โชคบ่อยมากเวลาใครที่มีโอกาสเข้ามาทำบุญที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดเนี่ยเดินนี่สังเกตง่ายๆจะมีต้นต้นไทร จะมีต้นไทรอยู่เป็นมุมแบบว่าเป็นมุมข้างในสุดเลย นะคะส่วนด้านในตรงนี้ก็จะเป็นศาลาที่แบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะพระพุทธชินราชไปที่ไหนก็ต้องเจอพระพุทธชินราชเนาะ
ก็เป็นพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้ว
กับพิ จริงเหรอ
อันดับหนึ่งแล้ว
อันดับหนึ่ง
อ่า
ใช่
นะคะองค์จริงจะอยู่ที่
พิษณุโลก
พิษณุโลกนะคะเป็นองค์ที่สวยมากนะคะมือกงมือกล้องก็พิษณุโลกนะคะเออนะคะ
อ่า <laughs> สายแมนสองแควเนาะ
เออนะเออแต่ หน้าผมจะไม่ค่อยมีนะ ที่จะพาน้องลองใต้นะโอเคเดินนำไปก่อนเลยคุณผู้ชม
อุ้ยสองร้อยกว่าคนดูแล้วค่ะ
โอเคแล้วก็จะหันกล้องมาตรงนี้เลยนะคะ เดินถอยหลังแล้วเดินเป็นไหมอย่างนี้เนาะ ตอนนี้คืออากาศมันมันมันก็รู้สึกว่าร้อนๆนะเนาะบางคนก็อาจจะ ไม่ไม่อยากออกไม่อยากออกจากบ้านกัน
ไม่อยากออกจากบ้าน
นะคะก็ ออกจากบ้านแต่ไม่ออกจากบ้านก็ค่าใช้จ่ายก็มีค่าเท่ากันค่ะคุณผู้ชมค่ะ มันก็จะมีค่าเท่ากันเพราะว่าอะไรรู้ไหม นอนตากแอร์อยู่บ้านก็คือค่าค่าไฟก็พุ่งปรี๊ดเลย
มุ่งพุ่งทะยานมุ่งฟาดอยู่
พุ่งมุ่งทะยานพุ่งมุ่งฟาดฟาดนะคะเออเพราะฉะนั้นก็คือถ้ามีโอกาสเดินออกเดินเดินทางมาทำบุญแล้วแล้วก็มาทำบุญเพราะมันก็จะประโยชน์ประหยัดนะคะ เออประหยัดตรงประหยัดไฟนะคะหาเงินเติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพาผู้ชายไปเล่นงานไหลหรือเปล่าหรือยังไงคะ วันนี้เราจะมีเลขมงคลประจำวันมาฝากกันด้วยนะคะคุณผู้ชมขานะคะสุดแล้วแต่จะเอาไป อ่า
พิจารณา
ไปพิจารณาอะไรนะคะเราก็จะมีเลขปิงปองปิงปองจากแม่ตะเคียนนะคะแม่ช่วงเนี้ยแม่ตะเคียนไม่ค่อยทำงานเลย
สอง สองรอบ
ช่วยช่วย
ก็เดินถอยหลังกันแล้ว
ช่วย ช่วยถือให้กับเออใส่เนนหน่อยนะคะใส่เนนเริ่มตุยแล้ว
ตะกล้อง ตะกล้องเกิดเหี่ยแล้วนะคะ
เออนะคะ
เออ
อย่าลืมนะทุกคนมาไหว้ศาลากลางน้ำมาขอพรแล้วแม่ตะเคียนก็จะให้โชคนะคะแต่หลังๆเนี่ยแม่แม่ตะเคียนน่า ท่านน่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เล่นวันไหลภรรยาอยู่
พูดไปเรื่อย
เฮ้ยหยอกหยอก
หยอกหยอกแม่ตะเคียนที่นี่ชอบจังนะจริงๆเพราะว่าคือเวลาเวลามาที่นี่ที่ไรเนี่ยก็คือ
เออ
อ่าจับสักประมาณสิบครั้งอ่ะจะจะเข้าอยู่ประมาณ สาม
โอ้ยหยอกหยอกแล้วแม่เด้อ
หยอกหยอกเด้อแม่เออ โอเคเรามาถึงแม่แม่ตะเคียนกันแล้วคุณผู้ชมค่ะแม่ตะเคียนพรพิมลวันตรงนี้ก็คือเขาเขา เขาเชื่อว่าคือให้โชคบ่อยมากทั้งเลขปิงปองทั้งเลขอะไรนะ อ่าเซียมซี
เซียมซี
นะคะ อ่ะลองลองลองคอมเมนต์มาสิว่าอยากได้เซียมซีหรือปิงปอง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อแบบบางคนเขาอาจจะสับสนเนี่ยแบบว่าอุ๊ยมันจะดูเยอะไปอะไรไปอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันก็ร้อนจริงๆนะ นะตอนนี้ประเทศไทยกำลังแต่งงานกับดวงอาทิตย์นะคะทุกคนค่ะ ประเทศไทยนะคะเออนอกจากร้อนกายแล้วร้อนใจแล้ว
อ่า
หลังสงกรานต์ร้อนเงินด้วย นะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะมีความเออจำเป็นนะคะที่เราจะถูกหวยกันนะคะในงวดถัดไปนะคะไม่งั้นก็คือเอ่อเงินที่ยืมไปเที่ยวสงกรานต์ก็คืออาจจะไม่มีคืนนะคะ
<laughs> เออ
นึกออกไหมคะเพราะว่าคือวันหยุดมันอาจจะเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ทุกคนแม่แม่ตะเคียน เชื่อไหม ทุกครั้งที่มาที่นี่จะมีงูเขียวมีตุ๊กแกนะคะ มีงูเขียวคืองูเขียวตัวเท่านี้แต่แต่ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวให้มาดู
เนี่ยเนี่ย
ทุกคนมาดูใกล้ๆนะคะ costume คุณแม่ก็ costume แม่ตะเคียนก็จะมีความคล้ายคลึงกับ งาน ร้าน
เวดดิ้งอยู่
เด็ก <laughs> มีความเป็นเด็กดิ้งอยู่คนดูเท่าไหร่
คนดูสี่ร้อยคนแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพจไม่ได้ปิดการมองเห็นนะคะเออ แป๊บนึงนะร้อนนะเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูต่อนะคะเดี๋ยวมาขอขอพรใกล้ๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยากได้เลขปิงปองหรืออยากได้เลขเลขเลข เซียมซี คอมเมนต์มาเลยตอนนี้เพราะอยู่อยู่ที่ศาลกันแล้วนะคะ สาธุนะคะแม่ตะเคียนพรพิมลวันนะคะ
อืมอืม
ลูกมาหา แม่เออทั้ง เอ่อสี่ห้าปีแล้วนะคะก็ลูกหลานมีความจำเป็นที่ต้องถูกหวยนะคะเออแต่ก็ไม่รู้ถูกหวยอะไรนะแต่คือมันมันก็จะมีเลขแบบมงคลประจำวันให้เนาะ
อืม
นะคะสุดแต่จะเอาไปซื้ออะไรกันนะคะก็ขอให้แม่ตะเคียนแบบเมตตานะคะวันนี้นะ
อืม
โอเคนะคะส่วนรัฐบาลไทยนะคะทุกคนค่ะฝากด้วย ติดตามกันผ่านช่องช่องทางแฟนเพจนี้แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะเป็นเพียงแนวทางในการประกอบการพินิจพิจารณาเท่านั้นนะคะเราเราเราอาจจะต้อง save ตัวเองในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยและที่สำคัญก็คือเราอย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในทุกๆช่องทางนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพคือมันเยอะมากๆมิจฉาชีพทำงานเก่งมากๆนะคะก็ต้องตบมือให้กับมิจฉาชีพก่อนนะคะเออเพราะว่าคือ
อืม
ใน TikTok เอยใน Facebook เอยเนี่ยก็คือมันมันก็จะมีหลายๆช่องทางนะที่แบบสร้างเพจปลอมหรือช่องปลอมขึ้นมานะคะเพื่อที่จะหลอกลวง แฟนเพจนะคะเข้าไปสู่ในวงจรของพนันออนไลน์นะคะหรือเข้าไปสู่ในวงจรของการถูกล่อลวงหลอกลวงต่างๆนะเพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องระมัดระวังนะคะช่องทางจริงของอาจารย์ไอติมเองนะก็คือติดตามผ่านแฟนเพจนี้เท่านั้นมีคนติดตามอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น คนนะคะแต่ตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่เออคนดูเท่าไหร่คะ
คนดูอ่าห้าร้อย
ห้าร้อยคนดูนะคะฝากกดแชร์ด้วยเพราะว่า ตอนนี้มิจฉาชีพทำงานเก่งมากระบาดหนักมากๆหลายๆคน inbox เข้ามาแล้วก็คือแบบว่าถูกหลอกกันเยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นก็คือเราอย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอันนี้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะเพราะว่า ช่องจริงจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะลิงก์ของเว็บพนันอะไรต่างๆ
ใช่ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ใดๆนะคะจะไม่มีลิงก์เว็บพนันใดๆนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะมาอยู่ในสถานที่ตรงนี้ก็คือแบ่งปันในส่วนของตัวเลข ที่ชอบและตัวเลขที่เป็นความเชื่อนะคะทั้งเลขธูปหรือ ซี เอ็ม ซี หรืออะไรก็ตามนะฮะหรืออาจจะเป็นตัวเลขแบบมงคลประจำวันให้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ แล้วแต่เราจะพิจารณากันแล้วก็มีสติในการที่จะติดตามนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูเลข ซี เอ็ม ซี กันนะทุกคนเนาะ
ได้ยินเสียงอาจารย์ไหมครับก็คือ
ได้ยินไหม
เขาบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเสียง
มันไม่ค่อยได้ยินหรอ อ่าขึ้นขึ้นอันนี้ไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้น
ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยิน
คิดถึงอาจารย์เนาะ ทุกคนอยากได้อ่า ปิงปอง
อยากได้ปิงปองเหรอ
อืม
เอออยากได้ปิงปองแต่เนี่ยลอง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 ไปดูที่มือถือสิว่าแบบ
มันได้ยินไหมอ่ะ
อืมเสียงไมค์มันได้ยินไหม
เสียงเบาเขาบอก
มีบอกคนเดียวหรือเปล่าเขาให้เขาเพิ่มวอลลุ่มถ้าบอกคนเดียว
เหรอ ลองกดเพิ่มเสียงในโทรศัพท์ดูสิ <laughs>
ถ้าบอกคนเดียวอะ
โอ้ยก็ซื้อมาหลายบาทอยู่นะ ได้ยินแล้วแต่
อะไร เออ
ได้ยินปกติกะโอ้ยแปลว่าคนที่ไม่ได้ยินแปลว่าลืมเปิดเสียงหรือเปล่า
กินหมูดิบหรือเปล่า
เสียงเบา
หมู
เสียงเบาค่ะได้ยินข่าวแต่เอ้าเถียงกันแล้วลูกเพจเถียงกันแล้วคนบางคนได้ยินบางคนไม่ได้ยิน
มันมีความร้อนนะอยากได้เลขปิงปองใช่ไหม เลขปิงปองนะ
เลขปิงปอง เสียงเบา
เลขปิงปอง เดี๋ยวจบจากเลขปิงปองเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะพาไป ไหว้องค์ปู่ที่ศาลากลางน้ำกันนะคะทุกคนค่ะ นี่เห็นไหมเนี่ยเราต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อนะที่จะพาทุกคนมาทำบุญมาพาทุกคนมาขอพรในนี้นะคะเพราะว่าบางคนก็ไม่กล้าจะออกจากบ้านเนาะเพราะว่าก็นอนห่มผ้าอยู่เปิดแอร์ห่มผ้ากันชุดใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออวัดวาอารามก็จะเงียบๆสักนิดนึงนะคะทุกคนนะเพราะมันร้อนจริงๆ นะฮะ โอเค ลูกแรกนะทุกคนนะ เลขมงคลประจำวันของเราวันนี้ ฮัลโหลมือ
บอก
อะไรมา แต่ว่าเลขเข้าบ่อยมาก นะฮะ เห็นคำคำแบบเป็นเลขเข้าบ่อยมากนะ เลขแรกมาแล้วนี่ ได้ไหม
ได้
ชัดเจนเนาะ
ชัดเจน
รู้เรื่อง
ได้ยินแต่เสียงคอปเตอร์สักเอ้าเดี๋ยวว่า
ตามตัว
หนึ่ง นะฮะ
เออได้ครับ
ได้ ทั้งหมด จะแปดร้อยคนดูแล้ว
สามตัวพอ เอาสามตัวพอ ถ้าหนึ่งสวยป่ะ
อ่า โอเคนะฮะ ไปเสี่ยงดูนะครับ
โอเคนะครับ
เป็นเลขมงคลประจำวัน
เป็นเลขมงคลประจำวันป่ะเดี๋ยวเราไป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 ไหว้องค์ปู่กันสักนิดนึง
อ่าทั้งหมดแปดร้อยคนดูครับ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
สลากังอ๋อ
อุดรธานี อุดรธานีแต่ฝากฝากด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเราจะมีรายการเออเลขผีเฮียนเนาะเราจะเป็น
ใช่
ผู้ร่วมรายการนะคะเอออาจจะมีพิธีกรรมในเรื่องของการขอเลขจากผี คุณผู้ชมค่ะจะมีการขอเลขจากผีได้ยินไหม
จะหนึ่งพันคนดูแล้วอ่า
จะมีพี่อ่า
ลองเอาสองไมค์สิ
ฮัลโหล
เออ เออเอาสองไมค์ไปเลย
เออ จะมีอ่าเขาเรียกว่ามีพิธีกรรมในเรื่องของการขอเลขจากผี ผีอ่าบ้านล้างนะคะ เออ นะคะหลายๆคนก็มีโอกาสได้ติดตามแล้วนะคะรายการเลขผีเฮียนนะคะลอตเตอรี่พลัสนะวันที่ยี่สิบเจ็ดในค่ำคืนค่ำคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเราเจอกันนะคะก็อาจจะเป็นสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะที่อาจจะมีความเฮี้ยน นะคะของผีอาจจะ อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แก รู้คนเยอะจังเลยฉันอายเขาจังเลย เพราะฉันฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้สวยพอเลยฉันไม่ได้แต่งหน้ามาเธอเขาเลยนะเออ
เออ
ใส่เนนเธอสวยสุดนะ เธอมาดำเนินรายการแทนฉันหน่อย นี่ทุกคนนะคะอันนี้จะเป็นศาลากลางน้ำหลายๆคนก็เคยมากันแล้วล่ะนะคะเดี๋ยวเราไปไปที่ไหนกัน